เมื่อกี้แนะนำไปหมดแล้วนะครับพิธีกรวันนี้แนะนำหมดแล้วว่ามีใครมาบ้าง ผมก็มาพร้อมกับรองนายกทั้ง 4 ท่าน พร้อมท่านหัวหน้าผอ.สำนักท่านหัวหน้าส่วนนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาพบปะกัน เมื่อสักครู่นี้ไปเจอรุ่นน้องนะครับ ลืมแนะนำท่านสจนะครับมาร่วมด้วยนะครับสจน้องทรายท่านสทอีก3ท่านตู่เอทัตตี้นะครับ ก็ดีใจนะทราบว่าที่นี่มีการ คัดกรองตรวจสุขภาพนะครับ ก็เลย ถือโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนเพราะว่าถือเป็นโครงการดีๆนะครับของชาว ชุมชนขุนพิเรนทรเทพนะเรานะครับว่าเรามีโรคอะไรบ้างเพื่อมีการคัดกรองแล้วก็ดูดีเหล่านี้มาสู่พี่น้องประชาชน วันนี้ใครหายขาดไปไว้ใครที่ไม่เจอก็ถือว่าเป็น 2-3 ปีแล้วครับ ยังไม่ได้ตรวจเลยขนาดที่บ้านตรวจได้นะพอดีที่บ้านเพราะว่าพอจะฉีดนะครับพอจะเข้าไปฉีดพอวันไหนที่ไม่ค่อยมีเด็กเราก็ติดธุระติดงานครับก็พยายามสร้างวินัยตัวเองนะครับในการดูโอกาสได้มาพบปะครั้งนี้น่าปกติเลยนะทุกท่านนะครับมีสุขภาพกายร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใดสมหวังทุกประการขอให้ถูกหวยร่ำรวย
2 3ค่ะ ภาพที่สองกดไลค์นิดนึงค่ะกดไลค์ค่ะ โชว์สูงระวังบังคนข้างหลังนะคะ มาไม่ตรวจเลยเนี่ยมีกล่อง
แล้วแมวแล้วครับ
เนาะที่เป็นความดันโลหิต
เดี๋ยว
กินยาเยอะไปหรือเปล่า กินยาเยอะไปหรือเปล่า ความดันสูง เส้นเลือด
น้ำหนัก
เส้นเลือดตีบ
ต้นแขนต้นขาอย่างเงี้ยนะคะ 24 19 ผู้ชาย ห้ามเกิน 20 ค่ะ
สมองแตกมีอาการยังไง
แต่ว่าสูงนะคะ เปอร์เซ็นต์กล้ามเนื้อ
ครับครับครับโอเคครับ ได้ครับ